รถหรือยัง
ล็อกแล้วครับล็อกแล้วไป นี่ครับผมวันนี้เรามาเที่ยวสวนลุมกันนะครับผมจอดอยู่โซน สวนลุมนะสน.ลุมพินีนะครับผม อันนี้ก็
ไหนมีสอง
รอบๆสวนนี่ก็จะ จอดได้เฉพาะวันอาทิตย์นะครับส่วนเป็นวันอื่นนี่ก็ตั้งแต่ตี 5ถึง 4 ทุ่มนะครับผมห้ามจอดนะเนี่ยโดนล็อกล้อนะ โอเคครับเรามาเข้า ในโซนของฝั่ง โรงเรียนสวนลุมพินี
แม่หลังเอารถเข้าไปข้างในแต่หนูจะ
นี่ดอกไม้สวยไหม
สวยครับ ใครเอานมเปรี้ยวทิ้ง
ใครมาเอานมเปรี้ยวทิ้งอ่ะเดินเดิน อันนี้มันเป็นโรงเรียนนี่โรงเรียนเห็นไหมโรงเรียนสวนลุมพินีเขามาเรียนอะไรกัน อ๋อเดินได้หรอกเดินได้ เอามา
โอ้ยเมียมาพอดีเลย
ไป ไปเดินได้เลยลูกเนี่ยทุกคนมา
เมื่อกี้ตำรวจ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เขาบอกว่า
ไม่เข้าไปจอดได้เหรอ ถ้ามาเรียนก็จอดได้ ลูกจะเล่นตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ใกล้ๆรถก็ได้นะ ตรงนี้ ก็สนามหญ้าเขียวดี นี่นะห้ามดื่มแอลกอฮอล์และ สูบบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่นะจะไปตรงไหน เดินไปตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ นี่
ถ้าใครสูบบุหรี่โดนโป้งหัว
นมโป้งเลยเขียวดีหญ้าเขียวดีเห็นไหม
แต่สวยดีแต่มี
ที่สนามหญ้าที่โรงเรียนอะตอมมีไหม
ที่สนามเด็กเล่น
มีสนามเด็กเล่นใหญ่เท่านี้เปล่า
ไม่ใหญ่เท่านี้หรอก กลาง
กลางๆโอ้สวนลุมครับสวนลุมไป เขียวๆ <laughs> จับได้ไหม
ไม่ได้นั่นคือ
จับได้ไหมนก
ไม่จะจับ
<laughs> จับได้ไหมนก อีกาใช่อีกา ไหนอีกา ใช่อีกาด้วย เฮ้ย มันแค่ร้องเฉยๆ มาเดินตามทางแล้วเจออะไร เจอสะพานด้วย มา
เดี๋ยวน้ำหนักมันเกิน
ตามมาเร็ว ทางไหน มา ข้ามมาเลย มาได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูจะวิ่งลงไปนะ
เดินมาเฉยๆก็ได้
ไปทำไมเดิน ดีแล้วไม่หัก
ไหนจระเข้
นู่นไง
ไม่ใช่จระเข้ลูก
ตัวบอก
เขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองเลยนั่นน่ะ ตัววรนุช ตกลงไปนี่โดนอะตอมโดนลากไปแน่
ดูลากมันตัวใหญ่ด้วยนะมันเป็นตัวพ่อมันนั่นน่ะ
ตัวพ่อเลยเหรอ
ใช่มันก็เป็นพ่อแล้ว
<laughs> มันจะเข้าท่อแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นั่นมันชื่อตัวแม่นี่ตัวพ่อ
นี่มันจะเข้ารังแล้ว เข้าไปอยู่ในท่อแล้วหลบเข้าไปอยู่ในท่อแล้วเรามาที่นี่เราก็ได้พักผ่อนนะครับผมแล้วก็ มีโอกาสได้มาเห็น ความเป็นอยู่ของเจ้าสัตว์ อีกประเภทหนึ่งนะสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้ก็ นะ คนไทยก็เรียกสั้นๆว่าเหี้ยนะครับผม เฮียนะครับผม นะครับก็ชื่ออย่างเป็นทางการก็ตัวเงินตัวทองนะครับหรือว่าวรนุชนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนชื่อมาใน น่าจะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นวรนุชนะครับ
พ่อ
เขาก็จะหากินปลาแถวๆนี้แหละครับ
แต่
นี่นะครับตามแหล่งน้ำนะ แต่ในสวนลุมนี่เหมือนเป็นสัตว์สงวนเลย <laughs> อันนั้นโซน15ว่าอย่างนี้ นะ ต้าวตอมก็เหนื่อยซะแล้วนะครับผม ขอพักผ่อนสักนิดนึงโอ้หมดแรง ขอนอนสักหน่อยนึง โอ้โห พร้อมที่จะเดินต่อยังอะลูก ไม่พร้อมอะไรอะ <laughs> โอ้ยตายแล้วมาเดินแป๊บเดียวเองหมดแรงซะแล้ว ดูแต่มือถือ ไปลุยกันต่อดีกว่า ครับสำหรับวันนี้เราก็มาเดินเที่ยวกัน สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผมที่สวนลุมพินีนะครับผม ปอดของคนเมืองนะ ก็สำหรับสวนลุมนี้ ตามข้อมูลแล้วนะครับผมก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ 360 ไร่นะครับผม แล้วก็ เริ่มก่อสร้างเริ่มจัดทำให้มีสวนลุมแล้วก็ตั้งชื่ออยู่ในสมัยรัชกาล ที่ 4 นะครับหรือประมาณปีพุทธศักราช 2468 นะครับผม ก็รายละเอียด เพิ่มเติมได้ที่วิกิพีเดียนะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับผม เวลา ไม่ได้ไปพักผ่อนไหนก็ เข้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจเข้าลึกๆนะเพื่อจะ มีกำลังใจหรือว่ามีสุขภาพที่ดี นะ ในการต่อสู้ กับงานต่อสู้กับชีวิต ต่อไปได้นะครับผมนะ เวลาลมมันพัดมาอย่างนี้ครับผมมันก็โอ้เย็นสดชื่นดีนะ บางคนก็เอาเสื่อเอา หมอนเอาที่นอนมา นอนพักผ่อนใต้ร่มเงาไม้ นะ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของคนเมืองนะครับผมนะถ้าใคร ไม่เคยมาก็ รีบมานะมา สัมผัสบรรยากาศซะนะครับผม โอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มาลูกมา รีบเดิน รีบเดินกัน